ร้องของชาวบ้านที่แตกตื่น พระหลายรูปรีบวิ่งขึ้นมาประคองร่างท่านที่ไร้สติ จีวรด้านหน้าเปียกชื้นด้วยเหงื่อเย็นเยือก แม้ไม่มีแผลหรือร่องรอยบาดเจ็บใดๆ แต่ท่านก็ไม่ได้หายใจอีกเลย ในขณะนั้น ท่ามกลางความสับสน พระเครื่ององค์หนึ่งซึ่งเป็นของประจำตัวพระครูวุฒิหล่นออกจากย่ามม้วนกลิ้งลงมากลางพื้น วิญญาณแห่งความลับบางอย่างเริ่มเคลื่อนไหว เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด วันรุ่งขึ้น ข่าวการมรณภาพกระทันหันของพระครูวุฒิแพร่ไปทั่ว ชาวบ้านต่างพากันมาทำบุญที่วัด และถวายเพลพร้อมจุดธูปขอพรด้วยความเศร้า พระลูกวัดหลายรูปเริ่มบ่นเบาๆ ถึงความผิดปกติในคืนก่อนหน้านั้น บ้างก็ว่ามีเสียงฝีเท้าเดินรอบกุฏิ บ้างก็ว่าเห็นเงาดำวิ่งผ่านลานกลางวัด เสียงสวดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ดังก้องในศาลาปรากฏขึ้นช่วงใกล้รุ่ง ทั้งที่ไม่มีใครสวดมนต์ในเวลานั้น บางคนหรือว่า พระครูวุฒิกำลังจะเปิดเผยบางสิ่ง บางอย่างที่ถูกเก็บงำไว้มาเนิ่นนาน ความลับเกี่ยวกับพระเครื่องโบราณ